โอ้บ้านี้ เอาอีกแล้วครับ นะ ขาวๆในรอบเลยครับเนี่ย โอ้ อือหือ เอามาดูหลังต่อไปกันเพื่อนๆ โอ้ ยามรอบนี้ก็เหนื่อยนะครับ อ่ะ โอ้ มีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้น โอ้ยอะไรเนาะบ้านี้ เอาอีกแล้วครับ นะ ขาวๆในรอบเลยครับเนี่ย โอ้ อือหือ โอ้ ตายหนึ่งครับอืม ข้างในอีกหนึ่งครับ โอ้ย โอ้ย ตายหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ เสียดายเลยครับป้าน <laughs> โอ้ เต่าสองปลาสองครับ <laughs> ยอด โอ้ ดูครับ โอ้ อย่างมันครับอย่างมัน นะ สงสัยต้องเลี้ยงเต่าขายแล้ว โอ้ตายหนึ่งครับ ตายหนึ่งเหลือหนึ่งเต่ามาอีกสองปาด นะ ไอ้นี่ทางปลาเลยนะครับ โอ้อย่างเสียดายครับหนึ่งตัวครับตายหนึ่งนะครับ รอบเล็กๆนะครับนี่ นะ ตายหนึ่งนะครับ นะครับ ตายจนเน่าเลยนะครับ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยครับตัวเมียด้วย เดี๋ยวตัวผู้ตัวผู้รอด นะ ใหญ่ๆยาวๆครับตัวผู้ อ่ะ มีแถมมาอีกสองครับ เต่าน้อยนะครับ เต่าไหมครับขยาวเต่าครับผม อ่ะ เต่านะครับ เต่าสองนะครับ เอาเอากลับให้ลูกสาวดู โอ้ ตายหนึ่งนะครับ นะ เดี๋ยวเอากลับไปทำปลาร้านะครับ มันมันยัง ยังแข็งอยู่ครับเนื้อยังแข็งอยู่ เดี๋ยวกลับบ้านทำปลาร้านะครับตัวนี้